I was scared of dentists and the dark. I was scared of pretty girls and pretty.
ฮายสวัสดีทุกท่านครับผมเป็นขับปุจวิทย์นะครับผมวันนี้ผมจะมาเล่นเกม World of Tanks นะครับอยู่กับอ่าเล่นไปเรื่อยๆนะครับผมอยู่กับรถ อี สี่ เหมือนเดิมเหมือนเดิมทุกอย่างนะครับผม โอเคเราไปเล่นกันนะครับผม อ่าขอโทษทีเมื่อกี้ลืมกดอัด อยู่กับในด่านเมืองร้างเฮียๆนะครับผม <laughs> อ่า ไปเราจะไปเล่นลายลายอะไรก็ไม่รู้ ที่ที่ที่พี่เขาแนะนำมาให้เล่นยังไงก็ไม่รู้ผมก็เล่นไม่เป็น ผมยังไม่รู้เรื่องนะครับผม World of Tanks เนี่ยแต่ว่านี่อยู่กับในเซิร์ฟ test นะ เซิร์ฟ test เหมือนเดิมเดิมทุกอย่างเออรถเหมือนเราเลย อืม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  เพลงเพลงครับผมเพลง โอ้ยโอ้ยกระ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 ตุก กระตุกอะไรเนี่ย โอ้ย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 กระตุกมากเลยทีเดียวเน็ตเหรอหรืออะไร มาสิครับผมโอ้โห เจ็ดร้อยเก้าสิบสองแปดร้อยง่ายเองง่ายๆครับผม นี่เอาไปเลยเจ็บไหมล่ะเฮ้ยแบทแบทแชทยี่สิบห้าที ผมอ่านไปงั้นๆแหละผมเคยดูคนเล่น World of Tanks เขาบอกอย่างนั้นมาผมก็ทำตาม มีใครไหม โอ้โห อ้าว เฮ้ยรู้สึกกระตุกกระตุกยังไงไม่รู้ครับผมผมไปเหลืออะไรมาป่ะ โอ้โห อ้าวไป เอ้ยช่วยขอความช่วยเหลือด่วนๆโอ้ย โอเคแป๊บนึงนะให้ผมไปดูว่าแหลกเพราะอะไร โอเคแหลกเพราะว่าผมโหลดโหลดโหลดอันนั้นอยู่โหลดเกมอยู่ เดี๋ยวเกมนี่แหละเดี๋ยวผมจะถ่ายคลิปให้เดี๋ยวผมจะถ่ายนะ จะถ่ายให้ดูว่าเกมอะไร เดี๋ยวหลายคนก็บอกเออเกมใน Facebook เคยเล่นมาแล้วนะเพิ่งเล่นอีกเหรอผมผมเพิ่งเล่น เดี๋ยวค่อยๆบอกเหอะเรามาเล่นเกมนี้ก่อน อืมเรามาไฟก่อน มา โอ้โห อืมจะยิงชันอยู่ใช่ไหมเนี่ย อือฮืออ้าว ยิงไม่เข้า สร้างงานเฉยจะมาแล้ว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  อ่าฮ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 ่า อือหือไม่ทัน เฮ้ย ต้องไล่ตาม ต้องไล่ตาม ไล่ตามซะแปดต่อสี่นำดูแล้วครับผมอือหือตูดขาดไหมละมึง ตูดขาดไหมละมึง ตูดขาดไหมละมึงติดตะขาบก็พังซะด้วย ตูดขาดไหมละมึง <laughs> ฮ่าฮ่าไล่ตามแม่งเลย เฮ้ยเฮ้ยอย่าอย่าจอนอย่าเก็บอย่าเก็บ อืม จอนเก็บซะงั้น เอาติดอะไรวะ โอเค รู้สึกว่าเราชนะใสๆเลยนะครับผม คุณ ผมต้องพูดนะเพราะว่าคลิป คลิปแต่ละคลิปของผมเนี่ยมันเสียงไม่ค่อยดังเลย ต้องพูดดังๆหน่อย อ่า easy ขอยิงนะ โอ้ ไม่ทัน อือหือ อืมมันไส้ยิงเพื่อนทิ้งเลย เย่ฉลองชัยชนะ อือหือ ดูเองแล้วกันนะครับผม ดูไม่เป็น ขอจบเพียงแค่นี้ เดี๋ยวแล้วคนจะบอกว่า แค่นี้ อ๋อ ก็เพราะว่า ผมขี้เกียจโหลดนานอย่างนี้ก็สี่โมงแล้ว โอเค ขอบคุณที่รับชมนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบาย